ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนปั๊มยอดแชร์ในแอป TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ ให้มีการมองเห็นมากขึ้น ก็สามารถเข้ามาดูคลิปของเราแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้เลย และในส่วนของวันนี้เราจะมาทำรายการผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้ไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่ทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย ไม่อย่างนั้นนะคะ ทุกยอดที่ทำรายการลงไป ก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรานั่นเอง และในส่วนขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะเราก็คลิกมาที่คำสั่งซื้อใหม่ของเรากันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ TikTok กันได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์เราก็คลิกไปที่เพิ่มแชร์กันได้เลย และในส่วนบริการก็จะมีการแจ้ง rate ราคา การรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราได้เลือกกันนั่นเอง เราก็เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่วิดีโอที่เราต้องการกันเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กด Copy link นะคะไปที่ด้านบน จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ เราต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้เห็นกันชัดๆสัก 500 ไปเลยละกันนะคะ ค่าเวลาก็เฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ 3 บาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันเลย ค่ะ และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการ บริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง และเลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์ ก็ให้คลิกไปแจ้งหรือติดต่อกับแอดมินที่ปุ่มด้านข้างกันได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถลงมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลย จากนั้นนะคะก็ให้แนบรูปภาพไปที่ Attach File และกดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็ให้คลิกไปที่ LINE แอดด้านบน เพื่อคุยและติดต่อกับแอดมินได้เลย เมื่อ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์กันตรงนี้เพื่อคุยกับแอดมินส่วนตัวกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็คลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์และส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราได้บอกไป ก็คลิกมาเลือกรับชมกันไปได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์กันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากยอดขึ้นเกินก็ไม่ต้องตกใจไป ทางเว็บไซต์ก็อาจจะใจดีแถมให้เรามาด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ เข้ามาลองสมัครใช้งานและเข้ามาดูบริการกันก่อนได้เลยนะคะแต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ